สวัสดีครับเพื่อนๆไลน์แมน ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมา สัมภาษณ์
อืมไม่ไม่ไม่ใจเย็น
เราจะมาเราจะมาถามนะครับ
ใจเย็น
อ่าเสี่ยมิกนะครับเขาเป็นเจ้าของธุรกิจนะแต่เขามาวิ่ง
<laughs> ไม่ใช่
มาวิ่งไลน์แมนนะวันหนึ่งก็สองพันกว่านี่นี่คือเรื่องจริงนะครับค่าราคาสี่สิบหรือหักแล้วเหลือสี่สิบเขายังวิ่งวันหนึ่งสองพันเจ็ดสองพันแปดนะฮะ
อ๋ออันนั้นมันตอนตอนราคาคูณ
อ่านี่เดานี่นี่นี่
สวัสดีครับ
นี่ นะครับเสี่ยมิก เปิดหน้าหน่อยหน่อยครับผม อ่าก็คือเสี่ยมิกเนี่ยคือเขาลงแข่งนะครับลงแข่งช่วงสงกรานต์ เพื่อชิงเงินรางวัลเท่าไหร่ครับ
ก็
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหนึ่งหมื่นที่หนึ่งแต่คิดว่าไม่ได้
อาที่หนึ่ง อ่าตั้งแต่ช่วงช่วงสงกรานต์มาวิ่งวันหนึ่งกี่กี่ตัวครับ
ประมาณน่าจะสี่สิบห้าสิบตัวครับประมาณ
สูงสูงสุดเลยครับกี่ตัว
สูงสุดห้าสิบเจ็ดตัวต่อวัน
ห้าสิบเจ็ดตัวนะครับผม
ครับ
นี่นะครับ ก็ มีอะไรที่จะฝากแนะนำคนที่ วิ่งใหม่ไหมครับว่ามีสูตรไหมถ้าวัน คือเขาอยากได้วันหนึ่งสักยี่สิบกว่าตัวเงี้ยอ่ะเขาต้องทำทำไง
ยี่สิบกว่าตัวเน้นเน้นงานใกล้ครับงานห้าสิบบาท
อ๋อ
ครับพยายามดูแต่งานห้าสิบ
แล้ว แล้ว
งานร้านไวๆ
แล้วตื่นประมาณกี่โมงอะครับ
ตื่นเจ็ดโมงเช้าครับ
เจ็ดโมงเช้าถึงกี่โมงฮะ
ถึงตีสองครับ
โอ้ถึงตีสอง
ครับแต่ว่าถ้ามุดวิ่งแค่ถ้าจะเอาแค่พันหนึ่งยี่สิบตัวยี่สิบตัวพันหนึ่งก็เจ็ดโมงเช้าถึงประมาณสี่โมงเย็นก็น่าจะได้แล้วครับ
อ๋อ
ครับ
ครับผมอ่ะแล้วโทรศัพท์ต้องใช้รุ่นรุ่นรุ่นอะไรครับ
ก็สเปคแรงๆไว้ก่อน
อ่ะแล้วเสี่ยมิกใช้ใช้รุ่นรุ่นอะไร
ผมใช้มี่สิบทีครับ
มีสิบที
ครับ
แล้วเน็ตเน็ตกี่เมกครับ
อ๋อเน็ตผมเป็นสี่ สี่จี ปกติธรรมดาครับ
อ๋อ
ครับ
ครับผม อ่าวันนี้ได้ได้กี่ตัวแล้วฮะ
ตอนนี้เหรอ น่าจะประมาณยี่สิบกว่าตัวครับ
ยี่สิบกว่า
ครับ
วิ่งถึงถึงถึงกี่โมงครับ
ก็ว่าจะวิ่งถึงตีสองครับ
ตีสองนะฮะอ่า
ครับ
นี่นะครับถ้า ใครที่วิ่งใหม่ครับดูเป็นตัวอย่างครับรวยแล้วยังมาวิ่งไลน์แมนต่อวันละสองพันกว่าบาทไม่รู้เอาเงินเก็บไว้ไว้ไหน
ผมไม่ ไม่ไม่รวยครับไม่รวยไม่รวยครับไม่มี
อ๋อ มีอะไรฝากไหมฝากร้านร้านเบียร์ไหมอยู่ไหนถ้าใครอยากจะ วิ่งไลน์แมนแล้วเหนื่อยๆหาอะไรเย็นๆกินนะครับร้านเบียร์เสี่ยมิกอยู่ ซอยสุขุมวิทหกหกทับหนึ่งนะครับ สุขุมวิทหกทับหนึ่ง
ครับ
นะอยู่ข้างเซเว่นนะครับ ไม่มีตังก็ไปเซ็นได้
<laughs> เซ็นชื่ออาจารย์แม็กอะครับเซ็นชื่ออาจารย์แม็กเดี๋ยวผมคิดอาจารย์แม็กเอง
อ๋อ นะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามให้เสี่ยมิกที่ลงแข่ง วิ่งวิ่งไลน์แมนนะครับเพื่อชิงเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์คือพรุ่งนี้ วันสุดท้ายแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยว ได้ที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูกันนะครับว่าเสี่ยมิกจะติดอันดับหนึ่งในสิบหรือเปล่า
โอ้โหยากยากครับ
นะครับผม ครับผมช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ